Hello สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์บาบี้ชิสานะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ อาจารย์เป็นอันดับหนึ่งในการให้คำปรึกษาเรื่องของ การแก้ไขปัญหารักสามเศร้านะคะ ใครที่มาก่อนมาทีหลังโดนแย่งแฟน หรือควรจะทำยังไงอยากปรึกษานะคะ เรื่องของความรัก รักสามเศร้าดึงแฟนเก่ากลับมา แล้วก็เรื่องของ twin flame นะคะ หลายๆคนที่อยากเจอเนื้อคู่อยากเจอ twin flame หรือเจอ twin flame แล้วต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ สามารถมาปรึกษาอาจารย์ได้นะ ก็ตอนนี้โปรโมชั่น2แถม1ยังมีอยู่นะคะ ใครที่สนใจเครื่องรางแป้งนาหน้าทองเสริมเสน่ห์เสริมออร่าให้กับตัวเอง คือจะบอกว่าบาร์บี้มีออร่า <laughs> ช่วงนี้มีออร่ามาก เพราะว่าใช้แป้งของเราเนี่ยมีคุณสมบัติเป็นแบบ cosmetic เป็นแบรนด์ที่ดีมากๆนะคะ ไม่ใช่แป้งกะโหลกกะลานะ มาดูคุณสมบัติกันก่อนได้ แล้วก็ลิปสีผึ้งบำรุงริมฝีปาก น้ำหอมเสน่ห์ดึงแฟนเก่ากลับมา manifestation แต่ว่า ตอนเนี้ย <coughs> กำลังเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่นะคะ ของก็เลยยังไม่เข้านะคะ ก็มาจองกันก่อนได้นะคะ แล้วก็ เป็นเนี่ยค่ะ เพนดูลัมนะคะ ก็สามารถที่จะ มา CF ได้นะคะ ค้ากับการดูดวงก็ได้ หรือใครอยากผูกจิตผูกรัก ตอนนี้ราคาจะปรับไปราคาเต็มแล้วนะ ตอนนี้ราคาจะปรับเป็นราคาเต็มแล้วนะคะ ล่าสุดรีวิวเพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยเมื่อวานนี้นะคะ อันนี้นะเขากลับมาแล้วขอบคุณอาจารย์มากๆค่ะ ผูกรักไปได้ประมาณ ไม่ถึงเดือนนะคะนะ ใครที่อยากผูกจิตผูกรักก็รีบเลย หรือว่าแก้กรรมความรัก ใครที่รู้สึกว่าตัวเองไม่สมหวังกับเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถมาแก้กรรมได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้คืออยากจะบอกว่าเดี๋ยวจะปรับราคาขึ้นแล้ว แต่ตอนนี้ยังนะ ก็ใกล้แล้วนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยค่ะที่รัก ส่วนใครที่อยากเรียนดูดวงนะคะ อาจารย์เปิดสอนวันที่ 16-17 มีนาคมนะคะ ที่เดอะสตรีทรัชดา มาสอบถามรายละเอียดก่อนได้ หรือใครไม่สะดวกเดินทางก็มีสอนออนไลน์นะคะ ขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ ไพ่อยากจะบอกอะไรคะ ขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ King of Pentacles สองดาบนะคะ ไพ่7ถ้วย 5เหรียญ ว้าว The Chariot ช่วงนี้ตัวคุณนะค่อนข้างที่จะ เหมือนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินเนาะ หรือว่ารู้สึกว่าตัวเองอะเคยลำบากมา บางคนโตมากับครอบครัวที่ไม่ได้แบบร่ำรวยเงินทองหรืออะไรค่ะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าตัวเราอะไม่อยากที่จะกลับไปแบบ จนเหมือนเดิม หรือกลับไปมีฐานะที่ไม่มั่นคงเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าตัวคุณเองอะตอนเนี้ยกำลังโฟกัสในเรื่องของ การงานการเงินนะคะหน้าที่การงานการประสบความสำเร็จเป็นหลักเนาะ เพราะว่ารู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่แน่นอนที่สุดแล้วนะในเรื่องของความรักเนี่ยเราอาจจะเคยทุ่มเท เคยให้ใจกับใครสักคนนึงมาหรืออะไรแบบคือเรารู้สึกว่าตัวเราอะแบบ เคยทำดีที่สุดแล้วในเรื่องของความรักแต่สุดท้ายมันอาจจะไม่ได้ประสบผลสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจนะก็เลยมองว่าโอเคงั้นเอาเวลาเนี่ยไปทุ่มเทให้เรื่องของการประสบความสำเร็จในชีวิตดีกว่าการแบบ ใช้ชีวิตของตัวเองดีกว่ามันเป็นอะไรที่แบบมั่นคงที่สุดแล้วถ้าหากเราไปทุ่มเทในเรื่องของความรักแล้วมันไม่ ประสบความสำเร็จอย่างเงี้ยเราก็อาจจะรู้สึกว่า มันไม่ work อะเนาะ ไพ่เก้าดาบนะคะ คือด้วยความที่มั่นใจเลยว่าอดีตของคุณเนี่ย คือกองเนี้ยบอกเลยเหมาะกับการแก้กรรมความรักมากเพราะว่าความรักของคุณคุณไม่รู้ว่าคุณไปทำเวรกรรมอะไรนะคุณรู้สึกว่า มันเจอแต่ความเจ็บปวดอย่างบางคนลืมแฟนเก่าไม่ได้หรือบางคนไม่ใช่ว่าลืมแฟนเก่าไม่ได้หรอกแต่ว่ามันแบบ คิดถึงอดีตเก่าๆแล้วมันเจ็บจี๊ดอะเจ็บจี๊ดเลยนะคะเจอความรักที่ ไม่สมหวัง ไม่ประสบความสำเร็จมาอะไรอย่างเงี้ยก็เยอะมากๆนะคะแล้วก็ รู้สึกว่าเจอแต่คนเจ้าชู้เนาะบางคนยังฝันถึงแฟนเก่าอยู่เลยนะคะยังรู้สึกว่ามันมามีความแบบหลอกหลอนในตัวเองอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ หลายคนผ่านในเรื่องของการแต่งงานมาแล้วหรืออาจจะมี plan ในเรื่องของการแต่งงานแต่ไม่ประสบความสำเร็จเนาะเลยรู้สึกว่าความรักเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากกับตัวเราเราเลยรู้สึกว่าเราเอาเวลาเนี่ยไปมุ่งเน้นมุ่งมั่นในเรื่องของการประสบความสำเร็จในชีวิตอันเนี้ยจะดีกว่านะคะ ไพ่เจ็ดไม้เท้าขึ้นมานะคะมันเป็นไพ่แห่ง การมีอุปสรรคนะรู้สึกว่า เหนื่อยแล้วอะกับการที่จะต้องแย่งชิงในความรักจะต้องแบบมีการแย่งชิงกันว่าแบบ เธอรักใครอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเราอยากเจอคนที่เขาแบบเห็นคุณค่าในตัวเราจริงๆรักในสิ่งที่เราเป็นจริงๆแล้วก็ไม่ต้องแบบแข่งขันกับใครแล้วก็อยากเอาเวลาแบบเนี้ยไปทำมาหากินดีกว่าอะไรประมาณเนี้ยคือไม่อยากจะเจ็บในเรื่องของความรักแล้วความรักที่ผ่านมาหรือก่อนหน้านี้บอกเลยว่าหนักหนาสาหัสกับตัวคุณมากๆเลยนะคะ ก็ค่อนข้างเป็นคนที่เข็ดในเรื่องของความรักระดับหนึ่งเลยเนาะ หลายคนที่มาแก้กรรมความรักของอาจารย์อะก็คือแบบ เจอวิบากกรรมในเรื่องของความรักเยอะมาก บางคนอาจจะแบบ เป็นตัวสำรองทั้งชีวิต บางคนรู้สึกว่าเกิดมาไม่เคยมีแฟนเลย หรือว่าเจอแต่คนเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ย เมื่อก่อนอาจารย์ก็เป็นนะ แต่ว่าช่วงเนี้ยอาจารย์รู้สึกว่าหลังจากแก้ไปอ่ะ ก็คือได้เจอคู่ที่เป็น twin flame ของตัวเรา แล้วก็ รู้สึกว่าเราเจอแต่คนดีๆในชีวิตอะคนที่เขาแบบอยากจะจริงจังกับเราด้วยซ้ำอะไรเงี้ย แต่เราอาจจะแบบยังไม่พร้อมด้วยซ้ำอะไรเงี้ย คือมันเปลี่ยนจริงๆนะ การแก้กรรมความรักเนี่ยมันหน้ามือเป็นหลังมือจริงๆค่ะ แต่ว่าอาจารย์แนะนำให้ทำชุดใหญ่นะ เพราะว่าอาจารย์ก็ทำชุดใหญ่เพราะว่า ชุดเล็กมันก็ได้แหละค่ะ ในระดับหนึ่งสำหรับคนที่ไม่เคยมากรุงเทพหรือว่าอาจจะมากรุงเทพไม่ได้ หรืออาจจะแบบอยู่ ต่างจังหวัดต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ามีโอกาสอาจารย์แนะนำให้มาแบบจริงๆดีกว่าเนาะ เพราะที่ผ่านมานะคะ ดูจากพื้นดวงของเราเนี่ย เป็นคนที่อันนี้ในคลิปแรนดอมเนาะ เป็นคนที่เจอแต่รักสามเศร้าเนาะ เจอแต่ปัญหาความรักซ่อนเร้น เจอแต่อะไรที่ ค่อนข้างแบบมีคนมาเข้ามาแหละ เข้ามาแต่ว่าเอาเราเป็นตัวเลือก หรือว่าค่อนข้างแบบไม่จริงจังกับเราอะไรเงี้ย เจอแต่คนเจ้าชู้เจ้าเสน่ห์แล้วรู้สึกว่าเราต้องเหนื่อยกับความรักเสมอๆเลยนะคะ นั่นแหละมันเลยทำให้เหมือนเราอะมุ่งเน้นไปเรื่องของการงานการประสบความสำเร็จหรือว่า อยากได้ชีวิตเนี่ยอยากได้คน support บ้างเพราะว่าที่ผ่านมาเราอาจจะรู้สึกว่าเราอะค่อนข้าง support คนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยจริงๆเราอยู่ได้ด้วยตัวเองแหละนะแล้วก็หาเงินได้แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราอาจจะต้องการความรักที่มันคบกันแล้วแล้วมันชีวิตมันดีขึ้นแล้วมันเห็นอะไรเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะ มาดูคนที่อยู่ในใจนะคะของชาวแรนดอมคลิปนี้ไพ่อยากจะบอกอะไร คนที่อยู่ในใจของคุณ ไม่รู้สึกว่าคุณบางคนนะอาจจะเฝ้ารอการกลับมาของแฟนเก่า นะคะ หรืออาจจะรอใครสักคนที่เข้ามาใหม่เนี่ยแหละ แต่บี้รู้สึกว่าน่าจะเป็นแฟนเก่าที่เขาเคยทำให้เราเสียใจแต่เราเองก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมเราถึงยังรักคนคนนี้ทั้งๆที่เขาก็ทำร้ายความรู้สึกเราแล้วก็มองเราเป็นตัวเลือกนะคะเจ้าชู้ไม่จริงจังนะคะ อาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วหรือ ตอนคบกับเราเราก็ไปมีคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยคือเขาทำให้เราเจ็บปวดมากทั้งรักทั้งเจ็บเป็นคนที่เรารักมากที่สุดและในขณะเดียวกันเขาคือคนที่ เราเจ็บที่สุดเช่นกันเนาะ The Devil ใช่ค่ะ คือ คนคนนี้เป็นคนที่คุณน่ะติดเขามาก addicted ก็คือแบบเสพติดเขามาก อันนี้ขออนุญาตนิดนึงนะ บางคนอาจจะเป็นในเรื่องของเซ็ก รู้สึกว่าเหมือนแบบเซ็กของเขามันเซ็กซี่ เซ็กของเขามันเป็นอะไรที่แบบ มันเข้ากับเราได้ แล้วรู้สึกว่าแบบมันใช่อย่างเงี้ย ก็มีนะ รู้สึกว่าแบบ มันติดอะมันเสพติดตรงเนี้ยนะ มันมีตรงนั้นเนาะ ดังนั้น แล้วก็หลายๆอย่างที่เหมือนแบบเอาคนคนนี้ออกจากหัวไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย รู้สึกแบบรักมาก แบบไม่เคยรักใครมากเท่าคนนี้มาก่อน ทางที่รู้ว่าเขาก็ไม่ได้เป็นคนดีนะ ถ้าเอาในเรื่องของตรรกะเหตุผลน่ะ เขาก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบเราจะพึ่งพาได้ หรือว่าเป็นคนดีอะไรขนาดนั้น แต่ว่าเพียงแต่เรารู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมต้องเป็นคนนี้ ทำไมถึงรู้สึกกับคนคนนี้มากๆ อะไรอย่างเงี้ย เนาะ หลายๆคนน่ะ รอแฟนเก่ากลับมา คนที่เขาทำให้เราแบบเจ็บจี๊ด เจ็บแปบหัวใจที่พี่อ่านเนี่ยแหละ แล้วก็กลายเป็นคนบ้างาน แต่ตอนนี้คุณกลายเป็นคนที่รักตัวเองมากขึ้นแล้วนะ คืออาจจะไม่ได้คาดหวังให้เขากลับมาขนาดนั้นแล้ว แต่คือเหมือนลึกๆก็อยากจะ move on ไปมีคนใหม่แหละ แต่ว่าเหมือนหนึ่งคือมันยังไม่ได้มีคนใหม่เข้ามาแบบที่เรารักจริงๆอ่ะ สองคือ มันยังรู้สึกว่าคนคนนี้มันยังฝังใจอยู่อะไรประมาณนี้เนาะ แล้วมาดูบทสรุปเรากับแฟนเก่าคนนั้นที่เรานึกถึงนะคะ มันจะ ลงเอยอย่างไรหรือว่ามันจะเป็นยังไงต่อ เรากับแฟนเก่าคนนั้นที่เรานึกถึงมันจะเป็นอย่างไรนะคะ จริงๆกรรมมันยังไม่หมดนะ ระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ ต่างคนต่างอาจจะยังรักกัน แต่ว่ากรรมนะที่เนี้ยมันอาจจะเป็นเหมือนแบบมันมีจริงๆนะ ขอให้เพลงนี้ได้ไหม คนบางคนผ่านมาให้รัก ไม่ได้เกิดมาเพื่อคู่กัน คุณน่าจะเป็นคนมาทีหลังแน่ๆเลยอะดูจากพลังงานตรงนี้นะ ส่วนมากคนที่เข้ามาดูอันเนี้ย เป็นคนที่มาทีหลัง เกิดมาให้รัก ไม่ได้เกิดมาเพื่อคู่กัน มันชื่อเพลงอะไรอะ ของพีทปะ ชื่อเพลงว่าผ่านมาแค่จำ เพลงนี้คือเศร้ามาก คือเหมือนแบบทำไมถึงต้องเจอกัน ในเวลาที่มันไม่ใช่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย เราคือรักมากแบบ ถ้าเราอยากมีครอบครัวมีลูกมีอะไรอย่างเงี้ย ก็คืออยากมีกับคนคนนี้เลย เนาะ เรารักคนคนนี้มากๆ แต่ว่า เขาไม่ใช่คนที่แบบ ที่ใช่ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย เนาะ ไพ่5 7ถ้วย เขาก็เจ้าชู้ด้วยอ่ะคือรู้สึกว่า เรารักเขามากนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ต้องรักตัวเองอ่ะตอนเนี้ยคือสิ่งที่คุณรู้สึกเนาะ รักเขามากแหละแต่ว่าที่เดินออกมาที่ตัดสินใจเดินออกมาไม่ใช่ไม่รักนะก็ยังรักอยู่แต่สุดท้ายเราก็ต้องรักตัวเองเพราะว่าเราก็ต้องให้เกียรติตัวเราเองถ้าเราได้เป็นแค่ตัวสำรองหรือว่าในท้ายที่สุดความสัมพันธ์มันมองอนาคตไม่เห็นน่ะ เราก็ต้องเลือกที่จะเดินออกมาเนาะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกเราเขาอาจจะไม่เคยบอกเราหรือยังไงนะคะคืออะไร8เหรียญ อุ๊ยก็นั่นแหละเขาอะก็มีคนอื่นแหละคือถามว่าเขาเองก็ลืมเราไม่ได้นะสิ่งที่เขาอยากจะบอกเราอะแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะความรักมันก็มีได้แค่2คนนะมันมี3คนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้เนาะ เขาเองก็เสียใจอะนะคะมาดู Romantic Angel นะคะนางฟ้าอยากจะบอกอะไร ช่วงนี้มีเรื่องของรักสามเศร้ามาแล้วปกติเราจะมีแต่เรื่องแฟนเก่าเนาะช่องของเรา Deception ค่ะเขาโกหกเราหลอกลวงเราแล้วก็ทำให้เราเสียใจเราเองก็ให้อภัยเขาซ้ำๆเนาะสุดท้ายอะช่วงเวลาเนี้ยมันคือดวงของการแยกจากกันเนาะมันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ Playfulness Past Life Relationship ช่วงนี้อ่ะปล่อยไปก่อนนะคะ Past life relationship มันเป็นเหมือนแบบ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ผูกพันกันตั้งแต่อดีตชาติอยู่แล้วไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมคุณถึงกับเขาถึงเหมือนตัดกันไม่ขาดหรือว่าอาจจะ ต้องเกิดมาวนมาเจอกันอะไรเงี้ยหรือว่าอาจจะยังไม่หมดกรรมต่อกันเพราะว่าคุณเคยทำกันมาตั้งแต่อดีตชาติเนาะถ้าเขาทำร้ายเราอะค่ะก็อโหสิกรรมให้อภัยเขาแล้วก็อาจจะรู้สึก เหมือนเราอาจจะเคยทำเขาเมื่อชาติที่แล้วอะไรประมาณนี้นะคะถามว่าบี้เชื่อไหมเรื่องชาติที่แล้วหรอค่อนข้างเชื่ออยู่เหมือนกันนะแต่ว่าไม่ได้มากขนาดนั้นเนาะ มีเมษมีกันนะคะพฤษภนะคะมิถุนแล้วก็มีนนะลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องนะคะ มาดูข้อความกันวันนี้บี้ให้เพลงไปแล้วนะ ข้อความที่เขาอยากบอกเราหรือเราอยากบอกกับเขาคืออะไรคะใครที่ทักข้อความมาใหม่นะคะเพื่อนใหม่นะดูดวงฟรี1คำถามนะคะตามกติกานะสามารถแอดไลน์มาได้เลยนะคะที่ไลน์แอดบาร์บี้ชิสะที่บาร์บี้ปักหมุดไว้ด้านล่างนะคะ ดูดวงฟรี1คำถามได้เลยตามกติกาเนาะ ใครที่เพิ่งแอดมานะคะตอนนี้บี้ต้องการเพื่อนในไลน์เนาะเพราะว่าตอนนี้เหมือนแบบไลน์มันมีปัญหาเนาะ เราจะไปต่อกันอย่างไรดีขอบคุณที่อดทนเพื่อฉันขอบคุณที่ทำให้ฝันของฉันเป็นจริง รักไม่รักไม่รู้แต่รู้สึกดีฉันมั่นใจในตัวเธอเสมออาจจะดูใจร้ายแต่สักวันจะเข้าใจค่ะโอเคขอบคุณมากนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บาร์บี้ด้วยนะคะเราไว้เจอกันค่ะบ๊ายบายค่ะ